สวัสดีครับพบกับผมอ้วนบุณยกรนะครับจากบุณยกรเซอร์วิสนะครับคลิปนี้อยู่ที่ร้านนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาทำให้ดูว่าเครื่องซักผ้านะครับ Hitachi นี่ฝาหน้านะครับ ขึ้นโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า อี ศูนย์ หนึ่ง นั้นมันเกิดอะไรขึ้นและเราจะแก้ไขยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับผมใช้โปรแกรมทั่วไป นะครับ โปรแกรมทั่วไปเสร็จนะนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ให้ดูตรงโปรแกรม นะครับ ตอนนี้เขากำลังชั่งน้ำหนักผ้า นะครับ ชั่งน้ำหนักผ้าเสร็จปั๊บเดี๋ยวเขาจะเรียกน้ำเข้า ครับ สังเกตดูน้ำที่เข้าในเครื่องเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดออกจากขาตั้ง อืม ให้ดูน้ำที่เข้าในเครื่องนะครับ นี่ น้ำไหลเข้าช้ามาก นะครับ น้ำไหลเข้าช้ามากจริงๆน้ำมันต้องเยอะกว่านี้เยอะ นะครับ น้ำไหลเข้าช้า นี่นิดเดียวเอง นะ ไหลเข้าช้าแล้วก็ น้ำ รั่ว ลงด้านล่างด้วย นะครับ ไหลเข้าช้าแล้วก็ลงด้านล่างด้วย นะครับ อาการนี้นะครับ นี่ตรงนี้ไม่รั่วนะครับแต่รั่วลงใต้เครื่อง เข้าช้าแล้วก็รั่วใต้เครื่องนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะขึ้น C ศูนย์ หนึ่ง นะ จริงน้ำมันมันต้องแรงนะครับ ในกล่องน้ำไม่เข้า นะครับ น้ำต้องไหลแรงกว่านี้ น้ำกระปิกกระปอย นะครับ น้ำมันจะหยุดหยุดแล้ว นะครับ ก็จะไม่ไหลแล้ว นะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวให้ดูนะครับสาเหตุที่น้ำไม่เข้านะครับ แล้วขึ้น C ศูนย์หนึ่ง นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ ครับ เต็มครับผม อุดตันนะครับ โซลินอยด์อุดตัน ทำให้เกิดโค้ด C ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือน้ำไม่สามารถเข้าเครื่องได้ เมื่อกี้ที่เห็นก็คือ น้ำเข้าแต่เข้าช้ามาก นะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับ เนี่ยโซลินอยด์นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างโซลินอยด์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับ หลังจากถอดโซลินอยด์ล้างนะครับ ตอนนี้ น้ำสามารถเข้าเครื่องได้นะครับ แล้วเครื่องก็ ทำงานได้ปกติ นะครับ เมื่อกี้ช่องนี้ไม่มีฉีดเลย ตัวนี้ฉีดแล้ว นะครับ C ศูนย์หนึ่ง นะครับ ฟิลเตอร์ อย่างที่ ผมทำคลิปเตือนบ่อยๆนะครับ ฟิลเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอัตโนมัติฝาบนหรือฝาหน้านะครับ ควรจะถอดล้างนะครับ ถ้าไม่ถอดล้างเครื่องก็ทำงานไม่จบนะครับผม แต่เครื่องนี้ของลูกค้านั้นนะครับ หนูกินสายด้วย นี่ฟังเสียงน้ำครับ นะครับ น้ำฉีดพอสมควร เห็นไหมฮะ ตอนแรกก่อนที่เราจะถอดล้างฟิลเตอร์ น้ำแทบจะไม่ค่อยเข้า นะครับ ตอนนี้น้ำเข้าดีแล้ว นะครับ C ศูนย์หนึ่ง นะครับ โซลินอยด์ตันนะครับ